ตอนนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่นะคะที่จังหวัดเชียงใหม่เองค่ะนะคะโดยทหารจิตอาสาค่ายปืนใหญ่ที่ เจ็ด และเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงใหม่ มีการนำเครื่องจักรขุดลอกคลองแม่ข่าแล้วก็กำจัดผักตบชวาในหมู่บ้านร่มเย็นนะคะและชุมชนบ้านท่อป่าตันในตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะเพื่อที่จะเปิดทางน้ำไหลให้สะดวกในช่วงฤดูน้ำหลากแบบนี้ด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่ทหารจิตอาสากองพันทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ด และเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงใหม่นะคะนำรถแบ็คโฮเข้าขุดลอกคลองแม่ข่าช่วงหลังหมู่บ้านร่มเย็นเพลสและชุมชนบ้านท่อป่าตันในตัวเมืองเชียงใหม่ที่มีผักตบชวาผักตบชวาและวัชพืชขึ้นอย่างหนาแน่นขวางลำคลองทำให้น้ำไหลไม่สะดวกค่ะโดยใช้รถแบ็คโฮนะคะตักผักตบชวาในลำคลองขึ้นรถบรรทุกนำไปทำปุ๋ยอินทรีย์ระยะทางยาวกว่า หนึ่งกิโลเมตรค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะกำลังทหารจิตอาสาก็ได้มีการใช้มีดตัดหญ้าและตัดวัชพืชที่ปกที่ปกคลุมอยู่นะคะตามริมสองฝั่งลำคลองที่รถแบ็คโฮเนี่ยไม่สามารถเข้าไปถึงได้จนทำให้ภูมิทัศน์โล่งค่ะเกิดบรรยากาศที่สวยงามทำให้ชาวบ้านนะคะที่มีบ้านพักอาศัยอยู่ติดริมลำคลองต่างพากันชื่นชมและขอบคุณเจ้าหน้าที่ทหารและทางเทศบาลนครเชียงใหม่แล้วก็จะบอกว่าจะช่วยดูแลรักษาคลองให้สะอาดค่ะจะไม่ทิ้งขยะและน้ำเสียลงลำคลองซึ่งบริเวณนี้นะคะก็เป็นต้นคลองแม่ข่าที่ไหลผ่านไปยังตัวเมืองเชียงใหม่ไปจนถึงท้ายคลองในพื้นที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็ถือว่า